ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง GPF TH นะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เช่นเดิมนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า ดึงเพื่อนวงเล็บเล่นสองคนนะครับผมก็ ไม่ใช่เล่นสองคนดิผู้เล่นสองคนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็เราจะมาเล่นกันนะครับ อย่างแรกนะเดี๋ยวเรามาอ่านก่อนเลยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับสู่อะไรไม่รู้อะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ เอาเป็นว่าผ่านไปแล้วกันนะครับผมก็ต่อไปนะครับผม การผจญภัย ร่วมมือขั้นสุดท้ายที่ให้คุณและเพื่อนร่วมทีมนำทางผ่านหลักสูตรอุปสรรคที่ท้าทาย ผู้เล่นคนหนึ่งจะควบคุมรถเข็นในขณะที่ผู้เล่น คนอื่นจะควบคุมเบรกเพื่อควบคุมความเร็วของรถ แต่ระวังนะ สิ่งกีดขวางร้ายกาจซุ่มซ่อน อยู่ทุกซอกทุกมุม พร้อมที่จะเคาะคุณออกเออออกหรือทำลายรถเข็นอันมีค่าของคุณ คุณสามารถปลดล็อกสกินรถเข็นรอบแผนที่ ในขณะเล่น คุณพร้อมหรือยังที่จะรับมือความท้าทายร่วมกัน พร้อมแล้วครับผมก็ ไปดูในเกมเลยครับ ไป ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าครับ อืม ดีนะ ผมอัดแต่เสียงไมค์ไว้ เสียงเพลงในเกมนี้ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อันนี้ร้านค้านะครับ โอเค ร้านค้าก็ซื้อรถเข็นได้เนาะ นะ อันนี้อะไรอะเติม Robux นะครับผม อันนี้ก็ สุ่มฟรีนะเนี้ย แต่ผมสุ่มไปแล้วนะ เพราะว่าที่จริงผมอัดไปแล้วแหละ แต่ว่ามันอันนี้ทุกคน มันใน ที่อัดมีปัญหาเสียงไมค์มันช็อตนะครับ ผมก็เลยต้องอัดใหม่นะ นี่ผมสุ่มไปแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็ เดินมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เล่นนะครับผม นี่นะเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะ นี่นะ นี่ เดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ดู นี่เห็นไหมมีคนเข้ามาแล้ว นี่เรากดคู่เลยนะครับผม นี่เห็นไหมเราดึงไปเลย นี่เห็นไหมมันก็จะมีทีมอื่นด้วย ใช่ไหมวะ เอ้าทำไมมีแต่ทีมผมวะ เอ้าผมเล่นตอนนั้นทำไมมีหลายทีมจัง เนี่ยเห็นไหมทุกคนเราก็ต้องลากเพื่อนไปอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยแต่เพื่อนอาจจะเบรกได้นะแต่ผมเล่นเล่นเป็นคนนั่งอยู่ในรถให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูทุกคน เอ้ยมาได้ไหมเนี่ยเอ้า เกือบไป ถอยหลังได้ไหมวะ ถอยหลังไม่ได้ด้วย ชิปหายแล้วโอเคไปไปได้ไปได้ไปต่อ ไปได้ก็ไปต่อมา มาโอเคเอ้ยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ยโอ้เรียบร้อยแล้วครับผม มาเอาใหม่เอาใหม่ นี่ไง คนที่ผมพาตายเมื่อกี้นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมเป็นคนนั่งโอเค เขาเป็นคนในลากพอดีมา ผมว่าจะลองเป็นคนนั่งดูนะ โอเค นี่ ให้เขาลากนะครับผม เราก็สามารถเบรกได้ไหม นะถ้าเบรกเขาก็จะไปไม่ได้นะ ไม่ใช่ไปไม่ได้มันช้าลงใช่ไหมวะ น่าจะใช่นะไม่รู้ว่าแต่เหมือนมันจะเหมือนจะมันจะไม่เบรกให้เลยแล้วเนี่ยผมกดเบรกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เพื่อนเป็นไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยโอ้โห ผมจะชนะไหมเนี่ยวันเนี้ย มาครับผมมาครับผมว่าสนุกนะ แต่เออร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูร้านค้าใหม่หน่อย อันนี้น่าจะเป็นที่ซื้อ Robux หรือเปล่า ร้านค้าตรงนี้นะ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นรถรถเข็นที่รถเข็น ถูกล็อก น่าจะเป็นไอ้นี่เปล่าครับปลดล็อกด่านแล้วได้รถเข็นเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ มาเดี๋ยวลองดู ครับ โอเคให้เพื่อนลากไปเลย เฮ้ยเบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อย เบรกหน่อยเบรกหน่อยใจเย็นอ๋อผมรู้แล้วเบรกมันก็มีที่ดีที่เสียอยู่นะ ก็แบบยังไงถ้าควบคุมดีก็ดีอ่ะ เห็นไหมเนี่ยมันจะตกเนี่ยมันจะตกข้างๆเนี่ยถ้าไม่เบรกอ่ะ เนี่ยเนี่ยถ้าไม่เบรกมันจะตกได้นะทุกคน เฮ้ยอย่ามาชนอย่ามาชนชนทำไมชนทำไม อย่าชนตี้โอ้โหทำไมชอบชนเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตั้งใจเล่นนะเกมนะผมบอกเลยนะถ้าไม่ตั้งใจเล่นมีโอกาสแพ้นะ ที่เพื่อนจะแบกเราหรือเปล่าวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผม ต้องใจเย็นนะทุกคน เฮ้ย เอาเอาเอาเพื่อนไป เราต้องช่วยเพื่อนเบรกด้วยนะทุกคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตกแล้ว น่ะมันชอบผมตกตรงนี้สองสามรอบแล้วนะทุกคน มามามา ขออีกตาหนึ่งหน่อย ก่อนปิดคลิปนะครับ แบบนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรนะครับผมถ้า ไม่แบบย้ายโลกนะ แต่ถ้าไปโลกสองก็ ใช้ร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผมก็ ไม่รู้อ่ะ มันใช่เหรอวะ อะไรนะของขวัญให้เพื่อน อ๋อ คือต้องน่าจะต้องใช้แค่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux ในการไปหรือเปล่า หรือยังไง ไม่น่าจะไม่ไม่ใช่หรือเปล่าครับ หรือว่าใช่นะ อันนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครเคยเล่นนะ มันก็ไม่รู้นะครับผม แต่มันมีแค่นี้ครับ map จริง นะครับผมก็เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มา มาไปดูกันนะครับผม มาผมเป็นคนลากนะตานี้ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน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 เบรกให้หน่อยดิ เพื่อนไม่เบรกให้เลยเพื่อน เพื่อนเบรกให้หน่อยเพื่อน โอ้เรียบร้อย รถเข็นแตกแน่เลยเนี่ยใช่ไหม ผมอ่านเหมือนผมอ่านเมื่อกี้นะ ผมอ่านในตรงหน้าหน้าเกมอะ เหมือนมันจะมีไอ้ รถเข็นแตกรถเข็นอะไรด้วยนะทุกคน ที่ผมอ่านมาก็ ยังไงมันเกมนี้ก็ถือถือว่าแบบทำมาได้ละเอียดดีนะครับผมก็ ยังไงอะ มีแบบระบบรถเข็นแตกอะไรแบบนี้ด้วยนะ มีคนมาไหมเนี่ย มีคนอยู่เนี่ย เอ้ย เอาโทรศัพท์ค้าง เอ้ยไม่ใช่โทรศัพท์ค้างหน้าจอค้าง เอาได้แล้ว โอเค ไม่มีใครอยู่ในล็อบบี้เลยนะครับผมก็เอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายผมเจอกันครับ